จิตที่ดับสังขาร นิโรธสมาบัติ เมื่อจิตผ่านพ้นรูปฌานและอรูปฌานทั้ง8สิ่งสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่คือการรู้ว่ารู้ แม้ความรู้นั้นยังเป็นสังขาร ผู้มีปัญญาย่อมเห็นว่า แม้การรู้ก็ยังปรุงแต่ง จึงละแม้ความรู้สุดท้ายให้ดับไป เมื่อสังขารสุดท้ายดับ ไม่มีจิตใดเกิดขึ้นอีก ไม่มีเวทนา ไม่มีสัญญา ไม่มีความคิด ไม่มีเวลา ไม่มีที่ใด มีแต่ความว่างบริสุทธิ์เกินคำเรียกขาน กายยังดำรงด้วยอำนาจกรรมเก่า แต่จิตดับสนิท เหมือนเปลวไฟที่ไม่ดับเพราะลม หากแต่ดับเพราะเชื้อหมด นี่คือนิโรธสมาบัติ ภาวะแห่งความสงบสูงสุดในโลกสมถะ ที่ไม่มีผู้รู้ ไม่มีผู้เห็น ไม่มีสิ่งใดจะรู้หรือเห็นได้อีก เมื่อออกจากสมาบัติ จิตแรกที่เกิดขึ้นเต็มด้วยพลังอันบริสุทธิ์ เป็นดวงจิตที่สะอาด ใส เยือกเย็น พร้อมจะเห็นตามความจริงว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง ดับได้ นิโรธสมาบัติไม่ใช่นิพพาน แต่คือเงาใกล้ประตูนิพพาน คือการดับจิตชั่วคราว เพื่อให้เห็นว่าความดับอย่างแท้จริงมีอยู่จริง เมื่อจิตรู้เช่นนี้แล้ว วิปัสสนาญาณย่อมเกิดขึ้นอย่างเต็มเปี่ยม และนั่นคือก้าวสุดท้ายก่อนหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง